ศรีสุวรรณจรรยา สนธิยาสวัสดี ออกตัวล้อฟรี จะดำเนินคดีกับโน้ตอุดมแต้พานิชจากเดี่ยว 13 ไม่ว่าประยุทธ์จะสั่งหรือทำเอาใจนายสองนักร้องเสียงเพี้ยนต้องฟังสัญญาณจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ชี้ว่าเดี่ยว 13 เพื่อความบันเทิงไม่มีอะไรต้องวิตกกังวล ประวิตรออกมุมนี้เหมือนลากบางแก๊งมาตบกลางสี่แยก พวกนักร้องหลังกำแพงดำมืด ไปต่อไม่ถูกกลับตัวก็ไม่ได้ ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงถูกชาวบ้านโห่พร้อมตั้งคำถาม ทีมงานนักร้องใจเท่าฝีมด ตั้งหน้าตั้งตาจะร้องมันให้หมด ไม่สนใจฟังเสียงของสังคม ปากบอกรัฐบาลส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์แต่ดันใช้กฎหมายปิดปากผู้เห็นต่าง มัดมือมัดเท้าคนวิพากษ์วิจารณ์ถ้าโน้ตอุดมถูกดำเนินคดี จะสะท้อนเสรีภาพประชาชนถูกจำกัด ประชาชนถูกกดขี่ แต่ถ้าโน้ตไม่ผิดเวทีหนังลุงโนราหมอลำซิ่งหมอลำเพลิน เตรียมตัวสะท้อนความล้มเหลวของรัฐบาลประยุทธ์ได้เลยครับ